สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่ก็มาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูผลออกนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แนวทางฮานอย ครับก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณเนาะทุกแนวทางนะครับ ก็เอาเอาผลที่ออกแล้วนะครับ มาคิดมาคำนวณตามสูตรนะครับ ก็วิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ก็จากเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะครับ คัดให้เหลืออยู่สองตัวนะครับ ก็มีโอกาสนะครับมามากกว่าเพื่อนนะครับ ตามสูตรนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ การที่นำแนวทางไปใช้นะครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางที่คิดขึ้นมาก็เป็นแค่สูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ ไม่ใช่เลข หรือว่าหยิบเลขที่อื่นมานะครับ ก็เป็นสูตรที่ผมคิดเองนะครับ ก็เรามาดูผลออกนะครับ ก็ผลออกเป็นแนวทางเนาะก็มาดูกันนะครับ ผลฮานอยพิเศษนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองเก้าหนึ่งเก้าเก้า นะครับ สองเก้าหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ผมให้เด่นวิ่งลูดที่แปดกับหนึ่งนะครับ ก็มาที่หนึ่งตัวเน้นนะครับ เข้าวิ่งลูดนะครับ ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปเนาะไปกลับหัวแล้ว หนึ่งหกกลับหัว นะครับ ก็ตัวเจาะต้องกลับขอโทษขอไว้สมาชิกด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเจาะมันหลุดเนาะ ให้หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกก็ไม่รู้จะพูดยังไง มันออกเก้าหนึ่ง หนึ่งแปดก็เฉียดหนึ่งเก้าส่วนหนึ่งหกก็กลับหัว อืม เราก็ได้แต่หวังเนาะเวลามันออกนะครับภาวนา ก็ไม่เข้าให้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่เข้าเนาะพิเศษมันก็เข้ามาติดต่อมาสอง สองวันแล้วเนาะสองวันหรือสามวันแล้ว น่าจะสองวันนะครับ ก็วันนี้ก็เข้าแก้วิ่งโลดนะครับ ครับ ก็ถือว่าตัวเจาะหลุดนะครับ เข้าวิ่งโลดอย่างเดียวคือเลขหนึ่งนะครับ ใครนำหนึ่งไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้านะครับ ครับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกติก็ให้เด่นที่สองกับหนึ่งนะครับ ผลออก ห้าเก้าเก้าแปดหนึ่ง ห้าเก้าเก้าแปดหนึ่งนะครับผลออก ก็เข้าที่หนึ่งนะครับตัวเน้นไม่เข้านะครับมาเข้าตัวไม่เน้นเนาะ เข้าที่หนึ่ง เห็นไหมครับผมให้หนึ่งแปดที่พิเศษ มาออกปกติ ส่วนปกติผมก็จับนะหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ไม่มาไปเอาตัวนู้นมาเนาะ ก็ถือว่าตัวเจาะก็หลุดเหมือนกัน นะครับตัวเจาะก็หลุดเหมือนกัน ก็เข้าวิ่งโลดอย่างเดียวนะครับฮานอยปกติ นะครับ ก็ไปกันต่อครับ ฮานอย vip นะครับ ผลออกนะครับ เจ็ดหนึ่งสามสี่แปด นะครับเจ็ดหนึ่งสามสี่แปด ก็เข้าตัวเน้นเนาะผมให้เด่นวิ่งโลดที่ แปดกับเจ็ดนะครับตัวเน้นก็ไปเข้าเลขวิ่ง นะครับเข้าวิ่ง ส่วนแปดตัวไม่ได้เน้นก็ไปเข้าวิ่งโลดล่างนะครับเจาะให้เหมือนกันนะครับแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เข้าแปดสี่ ก็หลุดไปแต้มหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนสามตัวก็ผิดไปแต้มหนึ่งเหมือนกันนะครับให้หนึ่งหกเจ็ดออกเจ็ดหนึ่งสาม ครับ ก็เข้าทั้งสองตัวเนาะฮานอย vip นะครับเข้าทั้งแปดทั้งเจ็ดนะครับเจ็ดเข้าวิ่งบนนะครับส่วนแปดก็เข้าวิ่งล่างลูดล่างนะครับ ครับเรามาดู แต้มรวม วันนี้แต้มรวมก็ถือว่าทำงานเนาะ ทำงาน มาดูกันนะครับผมให้ที่เจ็ดกับหนึ่งนะครับเรามาดู ที่พิเศษกันก่อนนะครับเห็นไหมครับพิเศษ ผลออกก็เข้าที่หนึ่งนะครับ นะครับแต้มรวมเข้าที่หนึ่งเนาะ เอามาดู ต่อไปครับฮานอยปกติฮานอยปกติก็เข้าที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ แต้มรวมนะครับเข้าที่หนึ่งนะครับสามนอยพิเศษปกติ vip นะครับ เข้าที่หนึ่งเหมือนกัน ส่วน vip นะครับ vip ก็ มาทั้งหนึ่งมาทั้งเจ็ดมาทั้งหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าเจ็ดไปเข้าวิ่งเนาะไม่ได้เข้าลูดนะครับ เจ็ดเข้าวิ่ง ส่วนหนึ่งก็เข้านะครับเข้าหนึ่งสามนะครับ ส่วนชุดวินนะครับชุดวิน แต้มรวมถ้าใครนำไปวินสามน้อยเนาะสามน้อยก็ เข้าหนึ่งสาม นะครับเข้าหนึ่งสาม ส่วนสามตัวก็ตามนี้เลยนะครับที่เห็นเลยนะครับ ลงให้แต่มันมาที่ vip นะครับถ้าว่าใครเอาไป วินสาม แต่ถ้าว่าใครเอาไปวินนะครับทั้งสามน้อยเลยนะครับวินสามตัวนะครับ แล้วก็เข้า vip นะครับเจ็ดหนึ่งสามนะครับ โอ้ถือว่า แต้มรวมผ่านนะครับก็เข้าทุกนอยเนาะวันนี้วิ่งลูด นะครับเข้าทุกนอย แต่ตัวเจาะก็พลาดไปอย่างละแต้มนะครับพิเศษก็หนึ่งแต้มออกหนึ่งเก้าให้หนึ่งแปดนะครับ ส่วนปกติ ให้หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าออกแปดหนึ่ง นะครับ ส่วน vip นะครับให้เจ็ด ไปหลักร้อย ให้แปด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดเข้าแปดสี่ สี่แปด นะครับ ส่วนแต้มรวมนะครับก็เห็นเห็นเนาะ สมาชิกเห็นทุกท่านนะครับ ครับเรามาตามกันต่อนะครับฮานอย วันที่ ยี่สิบแปด เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับไม่มีใครทราบผลออกนะครับทุกแนวทางที่ลงให้นะครับก็ได้มาจากการคิดคำนวณเอาผลที่ออกแล้วนะครับ มาคิดคำนวณ วิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ แล้วก็ลงแนวทางให้เท่านั้นนะครับทุกแนวทางมีความเสี่ยงนะครับ ขอให้ทุกท่าน นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษวันนี้ผมให้เด่นที่ห้ากับสาม ให้เด่นที่ห้ากับสามนะครับ ก็เน้นให้ที่สาม เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็เน้นให้ที่สามนะครับ แต่ว่า ท่านใดไม่ชอบเลขสามก็จับที่เลขห้านะครับ สามก็มีสามแปด สามเก้า สามศูนย์ นะครับส่วนห้าก็มีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็แปดเก้าสามนะครับแปดเก้าสาม หรือว่าท่านจะเอาไปตัดเล่นก็ได้เนาะแปดเก้าสามนะครับ หรือว่าจะเอาทั้งหมดนะครับ ตัดเลขออกนะครับให้เหลืออย่างละตัวนะครับก็นำไปวินนะครับ แต่ถ้าว่าเลขมันเกินหกหลักนะครับก็ขอให้ท่านนะครับ ยึด เลขเด่นนะครับท่านนำไปวินนะครับยึดเลขเด่นเอาไว้นะครับห้ากับสามแล้วก็ตัวประกบ นะครับตัวประกบ ตัวประกบสามตัวอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ ตัวไหนที่ไม่มีนะครับ ในชุดสามตัวก็เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับแต่ว่าไม่มีก็ได้แค่ห้าตัวนะครับ บางชุดก็หกตัวนะครับ ส่วน ครับก็ ไปที่ฮานอยปกติเลยเนาะฮานอยปกติผมให้เด่นที่หนึ่งกับห้านะครับ ให้เด่นที่หนึ่งกับห้า ผมเน้นให้ที่ห้านะครับฮานอยปกติ ส่วนท่านใดไม่ชอบเลขห้าก็จับที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งแปดจะมาอีกไหม ครับ ส่วนห้านะครับก็จะเป็น ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับสามชุด ส่วนสามตัวนะครับสามตัวตามนี้เนาะหนึ่งห้าเจ็ดนะครับหรือว่าจะนำไปตัดเล่นก็ได้นะครับ หรือท่านจะนำไปวินก็ได้นะครับตัดเลขทุกตัวนะครับให้เหลืออย่างละตัวนะครับถ้าเลขเกินหกหลักนะครับให้ท่านคำนึงถึงเลข ให้ให้คงไว้นะครับเลขเด่นกับตัวประกบนะครับตัวประกบก็อยู่ด้านหลังนะครับอย่างนี้ก็เป็นหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดเห็นตัวประกบก็จะเป็นหก เจ็ด แปดนะครับ แล้วก็เพิ่มแค่หนึ่งกับห้าเข้ามานะครับส่วนเลข ในนี้มีตัวไหนเพิ่มเติมเข้ามาท่านก็จับใส่เข้าไปนะครับ นะครับก็จะได้ห้านะครับเพราะว่าเลขมัน มีตัวใหม่แทรกเข้ามาเพิ่มเติมมาตัวหนึ่งมันก็จะได้หกนะครับ แต่ว่าไม่มีนะครับท่านก็นำไปวินแค่ห้าตัวก็ได้นะครับหรือท่านจะเพิ่มเติมเองก็ได้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับฮานอยพิเศษปกติ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติก็แคปเอาไว้นะครับ ครับไปกันต่อที่ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ก็ ให้เด่นวิ่งโลดที่เจ็ดกับห้านะครับเด่นวิ่งโลดที่เจ็ดกับห้าผมเน้นให้ที่เจ็ด นะครับเน้นให้ที่เจ็ด ส่วนชุดที่มีติดเจ็ดก็มี เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่ กับเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับไม่ชอบเลขเจ็ดจับเลขห้านะครับก็จะเป็นห้าสอง ห้าสามหรือห้าสี่นะครับหรือท่านใดไม่ชอบเลขที่ตัวประกบที่ผมจับให้นะครับก็ลองเอาเลขเด่นนะครับไปจับกับตัวที่ท่านชอบในใจของท่านเนาะนะครับท่านชอบเลขไหนท่านก็เอาเลขเด่นลองไปประกบดูเผื่อท่านอาจจะมีโชคมีลาภนะครับ หรือว่าท่านจะเอาตามแนวทางที่ผมลงให้ ก็ได้นะครับ ครับเรามาดูสามตัวสามตัวมันก็จับให้ที่สี่ สาม เจ็ดนะครับสี่ สาม เจ็ดตามนี้เลยเนาะ ครับ ไปกันต่อที่ แต้มรวม ผมก็ลืมบอกไปแต้มรวม งวดที่แล้วก็กิจกับกาเนาะลืมบอกว่ากิจกับกา ก็เข้าที่ เข้าที่เลขเจ็ดนะครับเข้าที่ฮานอยกาชาดนะครับเข้าเลขเจ็ดเข้าหกเจ็ดเนาะส่วนกิจหลุดนะครับแต้มรวม ครับ ก็วันนี้มาตามกันต่อนะครับแต้มรวมก็ให้สี่กับหกนะครับรูดสี่กับหก ใครจะนำไปเล่นกิจเล่นกา นะครับก็สามารถนำไปวิ่งรูดได้นะครับ ส่วน ชุดวินนะครับชุดวินแต้มรวมผมให้ที่เจ็ดศูนย์สี่หกนะครับเจ็ดศูนย์สี่หก วันนี้ผมชอบนะครับวันศุกร์จริงๆมันก็มีเลขหกติดอยู่แล้วแหละแต่ว่า มันจะมาหรือเปล่านะครับหกหนึ่งเก้านะครับ นั้นผมเน้นให้ที่เอ้ผมชอบหกแล้วกันเนาะ เพราะสี่มัน กำลังมันน้อย แต่มันก็มีโอกาสมาเหมือนกันนะครับถือว่าท่านที่ติดตามนะครับ เอฟ ซี ท่านก็เห็นแล้วนะครับบางทีมันเข้าสองตัวนะครับ ฉะนั้นที่ผมเลือกว่าผมชอบนะก็มีโอกาสมามาก่อนเพื่อนหรือว่ามา มากกว่าเพื่อนนะครับบางทีก็อาจจะไม่มาก็ได้นะครับอาจจะไปเลขสี่ก็ได้นะครับ ครับเพราะทุกแนวทางก็ไม่มีใครทราบผลออกนะครับการที่เรา ชอบหรือว่านั่นก็คือ คือชอบในชอบส่วนตัวนะครับ แต่ท่าน <coughs> ครับส่วนชุดวินนะครับตามนี้เนาะก็เมื่อวานนี้วินก็เข้าสามตัวแตกไปแล้วเนาะ แต้มรวมนะครับแต่ไปเข้า vip ก่อนเลยหลังสุดเลยเนาะ ก็มาดู เลขกันเบิ้ลนะครับผมให้ที่เจ็ดเจ็ดสี่สี่หกหกนะครับ กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ฮานอย vip แต้มรวม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับและก็ขอให้ ทุกท่านนะครับหยิบจับตัวที่ถูกนะครับไปใช้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ